สวัสดีจ้าแฟนคลับทุกคน มื้อนี้ยายจาไมก้าพาม่วนเด้อจ้าเด้อ พาลงท่งลงท่าหากินหาอยากอีกเลยจ้าเด้อ
สวัสดีครับ
มื้อนี้มากับทีมงานเก่าคือเก่าเลยจ้าเด้อ มื้อนี้ยายมาหาไก่อยู่จักสิหมานบ่หมานก็ติดตามยายได้เด้อจ้า แฟนคลับทั้งในหรือต่างประเทศหรือแฟนคลับทั่วโลกเข้ามาแล้วก็เป็นกำลังใจให้ยายนี่เด้อจ้าเด้อ <laughs> ไปลุยเท้า มากับรถหลานชายคือเก่าเลยจ้า ไป พุ่นตาทองลุย พุ่นหมู่เพิ่นก็ไปละ นี่พี่น้อง มื้อนี้ยายกะสิได้ปล่อยค่ำแน่อยู่ดอกเด้อจ้าเด้อ มาใกล้แฮงพี่น้อง ดังใกล้ๆเลยแหละ เธอสิได้ไปฮอดเฮือนฮอดซาน จะได้ก็เป็นกำลังใจให้ยายนี่เด้อ มื้อนี้ ไป มื้อแน่ยายก็ไปปล่อยแต่เช้า มื้อแน่ก็ปล่อยค่ำเนาะจ้า ไปค่ำก็ปล่อยค่ำ เทื่อแน่ไป เทื่อแน่ก็ไปฮอดค่ำก็บ่ได้ปล่อย ปล่อยมื้อหลัง จะได้ก็เป็นกำลังใจให้ยาย <laughs> มากับรถหลานชายตาทอง มาซุมื้อเลยจ้า กับหลานชายว่าง ก็ไปเอิ้นมาซุมื้อ ไปลุยเบิ่งมันสิหมานบ่จ้า พี่น้องเบิ่งบรรยากาศ งัวเพิ่นปล่อยเลี้ยง ปื๊ด บ่มีขี้เมฆพอจอดพี่น้องเลย นั่น นั่น เอา เอา เขาหกแล้ว เอา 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 อึ๊บ เอา ท่านบ่นอตัวแรกแหงหมานนี่ เขียดอีโม่ <laughs> หมานมาแล้วจ้า พี่น้องเอ้ย เขียด แม่นี่ออกจากไง นี่ พี่น้อง ออกจากไงเต็มไว้หม่องนี้เลยเท้า เต็มไว้หม่องนั้น นั่น นาน ปาด อีพ่ออีแม่เขียด ตัวหนึ่งเด้อจ้าเด้อ มาอีกแล้ว มาแล้วจ้า ออกจากไง อ๋อ มันจะเขียดเนาะเจ้ามื้อนี้เนาะ มาหลุดเบิ่ง ตาทองสิมัดกบจักโตมื้อนี้ <laughs> ปี๊บ ได้อีกแล้วเขียด <laughs> ตาทองเห็นเขียดแล้วได้บ่เนาะ บ่ นั่น เอา นี่ ท่านอีกเลยเด้อจ้าเด้อ มีได้อันใดเอาอันนั้นเนี่ยเนาะจ้าเนาะ ได้เขียดเอาเขียด ได้กบเอากบ ได้กะปูเอากะปู เอาทุกอย่างที่กินได้ <laughs> ปุ่นยายลิง ทีมงานทรหดแม่นหมดเอ่ย พี่น้อง นี่ไงกบ นี่
นั่น
ป๊าดนี่
เป็นหยังจังเอิ้น
นี่
ตัวใหญ่เนาะพ่อใหญ่ทอง
โอ้โห เปิด เปิด เอาเสียม
ตัวใหญ่ เบิ่ง เสียม เสียม
อึ๊บ เออ นี่ เออ นั่น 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 โดด เออ พอแล้ว พอแล้ว เออ ตัวแรกแหกมัน พี่น้อง ปื๊ด
โอ้โห
แขกบ แขกบ
มันสิเต้น
บ่ เออ
อ้าว หนึ่ง
เอา สอง ป๊าด อีพ่ออีแม่มาแล้ว โจ๊ะติงติงติง โจ๊ะติงติง
ติงแล้ว
เออ มาแล้วจ้า มาแล้ว ตัวใหญ่ๆ แล้วจ้าเด้อ อ๋อ สาว ตัวแรกแหกมัน อีพ่ออีแม่กบ
พ่ออีแม่กบลูก
เออ เออ มาแล้วจ้า นี่ มาแล้ว มาแล้ว มา มา เอิ้นกันมาให้หมดเด้อบัดนี้ <laughs> เท่านั้นมันล้มแล้ว <laughs> ปะลองงองเลย มื้อนี้เอาคู่ขาวมา ล้มปะลองงองเลย <laughs> โอ้ย เอาหาไปเรื่อยๆ อ๊อดโต ซ้ำกบเนาะเฒ่าเนาะ นี่ตัวใหญ่ๆ เลย เออ กบให้มันได้อยู่ในเด้อ อยู่ในไงแบบนี้แหละเนาะเฒ่า เออ ได้เขียด เอาเขียด <laughs> โอ้ย ฮ้อนแฮงเลยพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ฮ้อนแฮงแฮงเลย เอ้ย ตาทองพอเขียดเดี๋ยวละเด้อจ้า อ๋อ นี่ ท่านละเป็นตัวใหญ่ๆ เนาะเฒ่า มาเด้อ พ่อสิพาใหญ่มอง ไป เอา มาที่ใหม่เลยเด้อจ้าเด้อ พุ่นกำลังลุยกัน กำลังลงไป คึกๆ แล้ว ให้หมานทุกผู้ทุกคนเนี่ยเด้อ มาที่ใหม่ <laughs> เบิ่งพี่น้อง หัวหน้าคน หัวหน้าคนแกนแกนพี่น้อง นี่มือหมานบอกหมานไปสั่นแหละ ยายสวย ตาทองหมานแล้วได้ ยายสวย เพื่อนหมานแล้ว ได้บ่ บ่ได้ มื้อนี้เพื่อนตาทองบ่ได้อยู่ บายบายอยู่ <laughs> เออ
บ่ได้ ก็เลยให้มาใส่กัน จ้าไม่กล้าเออ
<laughs> ฮิว ม่วนม่วนเนาะ มื้อนี้เนาะ ยายสวย <laughs> เออ กำลังลังกันลื่นลื่นลื่นอีกแล้ว พี่น้องเอ้ย ทีมงานทรหดอดทน พี่น้อง เบิ่ง มึงจิ
เขาโกงคน หัวสัตว์
เออ ม่วนม่วนม่วน
ไผน้อมาใหญ่เท หำน้อยกะย้อนน้ำ
อิ๊ว ไปลุ้นต่อเบิ่งสิหมานบ่ หม่องใหม่จ้า ไป
หาหวังหนึ่งมันติด
ที่หว่างหนึ่งบ่ได้พอโต ไปหม่องใหม่อีกจ้า ไป สิไปทางใดอีกเนาะบัดนี้ นี่ได้ทางข้าม บ่ข้ามในนี่ติ <laughs> หม่องที่สามเด้อจ้าเด้อ กำลังลงลุยกันอีกเหรอ ให้มันหมานนี่เด้อ หม่องหนึ่งบ่พอกันได้พอโต หม่องนี้อีก <laughs> นี่ ฟังแต่ยายสวยร้องเพลง หม่องที่สอง กำลังลุยกัน ไป หาหลายหม่องคักเลยพี่น้อง เออ พี่น้อง งัว เออ มื้อนี้ได้บ่ได้กะพาเบิ่งบรรยากาศ งัวน้อย งัวพันธุ์น้อย จ้าเด้อ บรรยากาศ สิหมานบ่ ที่ใหม่ สามที่แล้ว <laughs> โอ้ จะทอง ฮ้อนฮ้อน โอ้ กบอยู่ไส บอกแน่ บ่ บ่ <laughs> หาอยู่หม่องใดกบ อุ้ย ตัวงามเนาะ เอ้ย ไปแล้ว อุ้ย งัวแม่ตัวนี้ว่าจะงัวเถิก เออ งัวพันธุ์น้อย ไปหม่องใดกะขี้ดินไงทวนทวน <laughs> เออ ได้เขียดอยู่ตาทองว่า ยายนั่งในโฮมอยู่ ยายลงน้ำอยู่ <laughs> ให้มันหมานนี่เด้อ หมานอยู่นะจ้าเนาะ มื้อมีมื้อหมาน มื้อบ่หมานไปซั่นแหล้วเฒ่าเอ้ย ได้เท่านี้ก็ได้กบตัวเดียวก็เสียวได้คือกันเลยเฒ่าเอ้ย พอใจแล้ว <laughs> ไม่หยังเจ้า ไม่หยัง พอแล้วเด้อจ้า ตาทองพอแล้ว กบยังไงที่เฒ่า เออ ตัวเล็ก วันนี้ตัวที่สองเนาะเจ้าเนาะ <laughs> เออ เฮ้ย นี่พี่น้อง คันสิหมาน คันสิเป็นของเฮาก็เป็นของเฮาเนาะเฒ่าเนาะ เออ จับ นี่
ได้ดอกพี่น้อง
เออ มาแล้วนี่ ตัวที่สองตามมา เออ คันสิหมานล่ะ เออ เออ เฒ่า เออ ใส่พี่น้อง หมาน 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 เออ มาแล้ว ให้เบิ่งเสายกขึ้นเบิ่ง
ยกบ่ได้พี่น้อง ข้ามมัด
นั่น เฮ้ย พี่น้อง อย่าว่าแต่สิบ่หมานลงทั่ว หมานคือเก่าเนาะพี่น้อง ปาด ใหญ่ ก็ตาทองมื้อนี้หมานหมาน ไป โอ้ย หวัง ยายก็หาจนเมื่อยก็เว้าผิดเว้าถูกเนาะจ้าเนาะ
เมื่อยไว้บ่ยาย
เมื่อยตัว ฮ้อนเนาะโผด้วย โอ้ ฮ้อนแดดบ่ ฮ้อน คันฮ้อนแดดก็ไปเซาฮ่มเด้อ ปอด ย่างหากิน แซวเลย ปึ๊บ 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 ทันบ่เนาะ เออ ตกกระแท <laughs> หายจ่อย ทันบ่เฒ่า นี่ หกเอาโผดตาทองมา บ่ฮู้แล้ว นาน ทันอยู่เด้อจ้าเด้อ ทันอยู่ ทันอยู่ นี่ มาอีกแล้ว นี่ มาแล้ว มาแล้ว มาเด้อเฒ่า มาเด้อ มาเซามีแฮงก่อน อย่าหักโหมหลาย <laughs> โอ้ย เอิ้นตาทองมาให้จะไปอยู่ มันเมื่อย ได้พอได้กินได้ยาเก้าแล้วเฒ่า พอแล้ว พอแล้ว <laughs> ปูนยังไปต่ออยู่ สู้ไปเฒ่าเอ้ย มาเด้อเฒ่า ข้อยหิวน้ำแล้วเด้อ ข้อยจะไปกินน้ำก่อนเด้อ <laughs> หาเบิ่งตาทอง ให้ตาทองหาเบิ่ง ยายสิไปกินน้ำ นอกจากเนาะมันฮ้อนแฮง กินน้ำเย็นอยู่ในรถพูน อยากสิย่างไปหารถ อยู่ไกล อยู่เด้อจ้าเด้อพูน ไป มื้อนี้ได้ส่ำใดก็กินส่ำนั้นแหละเนาะจ้าเนาะ <laughs> สวัสดีจ้า ยายไปย่างมาฮอดรถแล้ว แล้วเอิ้น ยายเอิ้นตาทอง ตาทองบ่มา ยายหิวน้ำแฮง ตาทองยังไปหาอยู่ ถ้าเบิ่งตาทองเด้อ ยายมานั่งถ่าในรถ ยายหิวน้ำแฮง ยายก็เลยลุกขึ้น ยายบ่ได้เอาน้ำไป น้องพี่น้องเนาะ <laughs> ฮ้อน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  เพื่อนตาทองมาเลย หม่องที่สามเลยจักโตเนาะ เพื่อนตาทองนี่ อันนี้หิวน้ำแฮงแม่เลยมาก่อนตาทอง ตาทองยังหาอยู่แม่ ยายสวย ตาทองได้ต้นหนึ่งแล้ว หากยังหาไปอยู่ว่ามันกินน้ำเด้อเฒ่า เด้อเฒ่า อย่าหักโหมหลายเพิ่นก็ยังดื้อไปอยู่ นี่ก็มากินน้ำก่อนที่เนาะ นี่ยายสวยก็ได้พ่ออันนี้อยู่
พ่อออม
พ่อออมอยู่เด้อจ้าเด้อ
เบิ่งเริ่มสิหดน้ำมันแน่ มันแห้ง
เออ มีมือหมานมือบ่หมานคือกันเลยเนาะยายสวยเนาะ
ยายส่ง
เออ ไปโรงงานนั่น
เออ มีมือหมานมือบ่หมานคือกันแหละเนาะพี่น้อง นัดงัว งัวนี่เป็นงัวน้อย งัวเขาเอิ้นงัวหยัง งัวไทยขี้แกนบ่
ไทยกลาง
ไทยกลางนะ
งัวไทยกลาง
นี่ เบิ่งยายลิงหมานบ่ นี่ยายลิงกำลังมาอีก <laughs> เออ ยายลิงก็
เขียดอีโมอยู่
เออ <laughs> มื้อนี้บ่หมาน บ่มีคนหมานคือตาทองอีกเนาะ เออ หากพอได้ป่นได้แกงอยู่ อยู่ผู้อยู่คนอยู่ เออ นั่น
แดดก็ฮ้อน
แดดก็ฮ้อน เออ เหลือต้นคนหาเขียดบ่ ยายสวยวะ
ยาย
โอ้ เขาบ่หาก็บ่ได้กินเนาะ
คนหาเขียด
ก็หาซุมื้อตัว ก็ไปก็ไปแกงไปเฮ็ดกินหมดซุมื้อ
หามื้อใดก็บ่ได้
นี่ <laughs> กำลังย่างกันมาเลย <laughs> เออ ประมาณนั้นแหละ ยาย ยายเอ้ย
รับมื้ออื่นก็ได้
นี่ยายส่ง เปิดได้หกโตแล้วว่ามีโตงามๆ เออ บัดสิหมานก็บ่ยากเนาะ ยายส่งเนาะ
ให้มันยิ้มเนี่ย แล้วต้นมัน
ตาทองกำลังมา หมานบ่เฒ่า หมานบ่ เออ เบิ่ง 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 สิเบิ่ง <laughs> โอ้ โอ้ ตาทองหมานหมาน ยายมัวจะมากินน้ำตาทองให้เบิ่งเขา เอาไป ให้เบิ่งงามๆ เนาะจ้าเนาะ เออ พี่น้องเอ้ย นี่ หลายๆ อยู่เนาะจ้าเนาะ เปิด เอามานี่ นี่ ยายก็สิจบคลิปเด้อจ้าเด้อ จบคลิปไว้เพียงแค่นี้เด้อเลยจ้า ถ้าชอบคลิปยายคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตาม กดเป็นกำลังใจให้ยายแหน่เด้อจ้า สวัสดีจ้า ยายรักพี่น้องเด้อจ้า จะคอยติดตามคลิปยายต่อไปเด้อจ้า บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ
สวัสดีครับ